วัสดีครับผมวันนี้มาพบกับทีทาอีกแล้ว แต่วันนี้เรามีประกาศสำคัญนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกก็หลายๆคนที่ติดตาม stream บาสก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเรากำลังจะย้ายไปที่บ้านใหม่ของเรานะครับ บ้านเขียวก็คือซูปไลฟ์นั่นเองนะครับผม ก็เขาได้มาสนับสนุนบาสนะครับ ช่วยอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นั่นนู่นนี่ blah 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 แบบมีคอนเทนต์มากขึ้น หลายๆอย่างที่แบบซูปมาสนับสนุนคือดีมากเลยครับ ดีมากก็จะไม่ได้ไลฟ์ ใน YouTube แล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ไลฟ์ใน Twitch แล้วก็อยากมาประกาศให้เพื่อนๆ ไปติดตามกันได้ที่ซูปไลฟ์นะครับผมซูปไลฟ์ Teetawat นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่บ้านแดงบ้านม่วงไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องห่วง เพราะว่าบาสจะลงคลิปให้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็น Deadlock Overwatch หรืออะไรพวกนี้เราจะทำกันเต็มที่เพราะว่าซูปจะมาสนับสนุนเราตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างซูปไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับซูปไลฟ์ Teetawat นะครับผมฝากไปกด follow กันสักทีสองทีนะครับ ก็จะไปย้ายไปที่นู่นแล้วฝากบอกเพื่อนบอกพี่บอกแม่บอกน้อง ฝากบอกกันนิดนึงครับว่าทีทาย้ายไปซูปแล้วครับผม ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับผม โชโกหูปากนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเป็น Cassidy วิด่านนี้อานาโอกะ Cassidy ดิไม่ใช่มันจะเก็บทันปะวะ แค่ด่านนี้ไม่ได้เก็บทันปะ จะเก็บทันไหมอะ ไม่รู้ว่าเก็บทันหรือเปล่า
Someone needs to fill this saddle.
ทันเหรอทันสองเลยเหรอ
Things were a lot simpler when I was robbing banks with the Deadlock Gang.
แล้วหมด ตัวนางหมานี่คือไม่มีในเขตแล้วว่า ตูบาสูครับเอ้ยขอบคุณ สำหรับ sub ครับผม
Lilith has joined with monthly subscription.
พี่ลีขอบคุณครับดีต้อนรับสู่ครับอยู่กับนามครับผมขอบคุณ สำหรับ sub ครับ
I've learned a lot from my experiences.
ผมครับ <coughs> ขออะไรเขากด sub ปวดอัพ perk มาเธอรู้ป่ะแหละ perk ด้วยรู้ได้ไง กดฟัง <laughs> กด
How's it going?
sub กดบังเว้ยช็อกโกกดบังเว้ย ครับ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 
Thanks, Doc.
ยังยังยัง เฮ้ยแมวตัวนี้เฮ้ยแมวตัวนี้โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ โอ้ทาเลียตัวบักเอก แค่ แบบที่นี่โคตรกากเลยวะ
I sh- Hello.
แทงกูทำ
Hey.
damage เก้าเจ็ดมาถึงมันตายห่าเลยเหรอ ยิงแม่งไปเลยกองเฟิงแค่อะไรยิงเลยไป ทำไมวะฮะ ไม่โดนอีกนัด พอยไปแล้วมันเอาพอยไปแล้ว ไปล้านหนึ่งกลับก่อน ก็มา เข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้ว โอ้หนึ่งโอ้แมงฟองจะตาย โอ้ทำเพี้ยอะไรวะน่ะ เออ
Taking the objective. Anyone else?
เฮ้ยไม่โดนเลยแทงตัวบักเอ็ก เฮ้ยบอลเดดไอมาแล้วต้องเอาสิ่งคุณไวมา เฮ้ยซาเลียตัวยิงโคตรยากเลยว่ะโหดครับ มาดิ มาดิ แทงทุกอย่างมาดิ ง่าย การตายของกูไม่สูญเปล่า แล้วไหนอะไหนตีกูได้คืนอะ
No time to waste.
ยันไหนตีกูได้คืนกูไม่เห็นได้คืนเลย เกมมันมั่วปะเนี่ยหรือว่าอะไรผิด
Thanks. Put it on my tab.
หรือว่าอะไรผิดวะแชท ยิงตายแล้วนะพี่พี่พี่โดดเข้าไปสเลียแม็กเต็มเลยพี่ ทีมกูไม่มีแทงกูไม่มีแทงช่วยด้วยช่วยด้วย เจ็บไม่ได้เจ็บ เลยเจ็บเออ ไอ้แทงกูตายเลย นี่ไงสัตว์กูเอาหายเลยดิ ตายก่อนหมดเหรอกูต้องตายก่อนหมดเหรอวะ พี่กลับมาร้อยใช่ป่ะครับจ้าพี่เอ่อพี่กลับมาร้อยไหมหรอไม่รู้เหมือนกันวะ
Death ain't on my doorstep yet.
พี่พี่อยากรู้ความสนุกของเกมก่อนตอนเนี้ย เพราะ Marvel ก็จะมี patch ใหม่เหมือนกัน Marvel มีตัวละครที่ชื่อว่า The Thing เข้ามาแล้ว The Thing ก็น่าสนใจมาก ที่กว่ากูจะเก่งอ่ะ กูจะยิงเข้าหัว อี พี นะ เฮ้ยมึงจะโดดหยองหยองแยงแยงทำไมเยอะแยะวะ นี่ไงกูเอาไงเอาก่อนกูตาย ก็ตามถึงน้ำหนักเลยไอ้น้ำหนักจะร้อยแล้ว ถ้าเดอะติงมาซับจะระเบิดเลยปะ ก็มีโอกาส
Come on, hey there.
มันโดดหยอง เหย่งหยองเหย่งกัน ไอ้ Cassidy นี่แม่งให้ feel เฮล่าเลยวะ กูว่ายังไงก็ต้องอัพดีกว่าวะ
These barrels of smoking.
เรียนเหล็กมากเลยอ่ะ เรียนเหล็กมากเลยดูดิ เฮ้ยกูหายไปเลยอ่ะแฮกเลย หายไปเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าโดนหน้าบ้านอย่าโดนหน้าบ้านไม่โดนไม่โดน
No time to waste.
มาเรียมค้ำทำทรงค้ำจัดเลยอ่ะแชท ไปแต่หน่อยเร็วเขาไปแต่หน่อยเร็ว เฮ้ยหิวหน่อยครับหิวหน่อยครับตายกูตายเออ ไอ้กูโคตรเกลียดแบบนี้เลยเพราะว่าพอมันมีใครตายคนหนึ่งมันแทบจะสู้ไม่ได้เลยเว้ย แบบพี่นี่โคตรไม่ balance อะ
What I expected.
ก็ถ้าสมมติมึงตายหนึ่งใช่ปะเท่ากับว่ามึงไม่ต้องสู้เลยเว้ยแล้วยิ่งเป็นแทงตายด้วยนะกูหนักเลยเว้ย Now I hate this team more than the map Thank you so bad Blame team the fuck
Огонь по готовности!
เฮ้ยใช่มัน blame team แชท ใช่มันไม่ตายไม่หยุดมาด่าทีมใน quick play มันต้องเป็นคนยังไงวะมันถึงมาด่าคนใน quick play อะ